รื่องสังวรศีลข้อแรกเนี่ยพอดีโยมเขาถามว่าการตรวจศีลระบบกรรมสามมีอะไรบ้าง มาเคยมีแบบตรวจศีลให้พวกเราไปทดลองตรวจกันออนไลน์ส่งมาแล้วแต่มาก็มีคอมเมนต์กลับไปบ้างอะไรเงี้ยนะ นั้นศีลตรวจศีลระบบกรรมสามก็คือเราพิจารณา ศีลแต่ละข้อว่าเรามีกายมีวาจามีใจ ที่ผิดไปจากศีลที่เราตั้งไว้ไหมโดยการลักษณะการให้เกรดนะ ตั้งเกรดหรือให้เกรดนะ ถ้าเราทั้งกายวาจาเนี่ยหยาบทั้งกายทั้งกายวาจาใจด้วยเนี่ยสามอย่างเลยเนี่ยเรียกศีลขาด แต่ถ้ากายกรรมมันผิดแต่เจตนาเราไม่ผิด เช่นเรา จะไม่ ตบยุง แต่เราเผลอไปปัด คันๆก็ปัดไปแล้วยุงมันตายเราไม่เจตนาฆ่าแต่ยุงมันตายจริงก็เรียกว่าศีลทะลุ ได้หนึ่ง ถ้าเรา กายวาจาเราไม่กายเราไม่ทำแต่ว่าวาจาเรายังเผยไอ้ยุงตัวนี้มันน่า ซัดสักป้าบไหมอะไรเงี้ย ก็ศีลด่าง พูดปากพูดแต่มือไม่ได้ทำอย่างเงี้ย ถ้าศีลพลอยก็คือ ยุงมันมาเนี่ยมันน่ารำคาญนะแต่มันมีแต่ในใจแล้วเราก็กดข่มไว้ ไม่ได้ล้างมันหรอกกดข่มเฉยๆ ก็อาศีลพลอยอยู่เฮ้ย เดี๋ยววันหลังนะระวังให้ดียุงตัวนี้ทำมาอีก <laughs> แต่ถ้าข้อสุดท้ายเนี่ยสามารถใช้ปัญญาบรรเทาอาการใจเอ้ยหงุดหงิดรำคาญทำไมไอ้ยุงมันมามันก็มาหากินของมัน เราก็แค่ป้องกันเท่านั้นอะไรว่าใจมันบรรเทาอาการใจที่รำคาญนั้นได้จึงเรียกว่าใจเป็นไทย นะ อันนั้นเราให้เกรดศีลแต่ละข้ออย่างนี้ในเรื่องแต่ละเรื่องอะนะเช่นข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าไม่กินสัตว์อย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะให้เกรดตามนี้นะศีลข้อสองเนี่ยไปเรื่อยๆนะเนี่ย โดยแบบฟอร์มนี้จะเป็นแบบฟอร์มออนไลน์ถ้าใครสนใจก็ เอาไปใช้ตรวจตัวเอง ในแต่ละวันแต่ละวันซึ่งมันละเอียดนะบางทีในนี้อาจจะไม่ได้เขียนไว้เราก็ตั้งของเราเองศีลแต่ละข้อแต่ละข้อ แต่มันส่วนใหญ่มันก็จะมีในนี้แหละถ้าพอเราสังเกตแม้แต่เรื่องการกินการดูโทรศัพท์มาจะเว้นในศีลที่ข้อที่5อย่างเงี้ยเนี่ย มี เสพติดความเมาทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในนี้ มาในแชทบอกว่าสวดศีลกรรมสามคืออะไรก็ตรวจกายวาจาใจนี่แหละและโดยเฉพาะใจที่มันข่มหรือไม่ข่มมันใช้ปัญญาหรือการกดข่มเราจะต้องอ่านตรงนี้ให้ออก ข่มก็รู้ว่าข่มนะยังไม่หมดใช้ปัญญา เราจะแล้วมันถึงจะแตกต่างจากศาสนาอื่น หรือว่าพุทธแบบทั่วๆไปที่เป็นเทวนิยมล้วนใช้วิธีการกดข่มทั้งนั้นแต่ของพ่อครูของที่พ่อครูสอนคือเราต้องใช้ปัญญาให้เป็นเพราะนั้นต้องแยกแยะระหว่างจิตที่มันใช้ข่มกับจิตใช้ปัญญาให้เป็นถ้าแยกตรงนี้ไม่ออก เราก็ส่วนใหญ่มันจะข่มไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะระเบิดเป็นระยะระยะ แต่ไม่เป็นไรข่มก็ดี มันก็ทำให้เราไม่มีวิบากมาก แต่ข่มแล้วต่อสิต้องวิปัสสนาให้เป็นต้องใช้ปัญญาให้เป็นต่อ ถึงจะเรียกว่า แหมบางทีมันก็มันยากเหมือนกันเพราะว่าทั้งชีวิตเราหรือว่าหลายชีวิตที่เราใช้ในส่วนใหญ่จะใช้วิธีแบบฤาษีข่มทั้งนั้นเลยไงพอมันจะใช้ปัญญาปุ๊บมันใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกมันวิจัยไม่ออกหรอกมันไม่ค่อยจะใช้ปัญญา สมองส่วนนี้หรือว่าไอ้จิตวิญญาณส่วนนี้มันไม่ค่อยทำงานเพราะไม่ได้สะสมนั้นจึงต้องฟังแล้วฟังอีกสนทนากันแล้วสนทนากันอีกเอ๊ะนี่มันข่มแล้วมันใช้ปัญญาวะนี่น่าดีๆ ถ้าใช้ปัญญามันย่อมเกิดวิถีทางที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไอ้กิเลสมันจะไม่รอหน้าเราเพิ่มขึ้นอ่ะ <laughs> ลดลงเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเมื่อข่มไปถึงรอบหนึ่ง7 วันหมดฤทธิ์ข่มแล้วไปจัดซัดมันต่อ <laughs> อะไรพวกเนี้ยเราจะสังเกตตัวเองเป็นนะ